ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี คำผาน Channel นะครับเนาะสวัสดีครับทุกท่านนะครับมื้อนี้สิพามาชม หวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนามื้อนี้นะครับเนาะ หลังจากวันที่ <coughs> หลังจากวันที่หนึ่งเข้าเต็มๆนะครับเข้าห้าห้านะครับเนาะ มื้อนี้วันที่สามประจำวันที่สามนะครับสามธันวาคมหกสี่นะครับผม สามธันวาคมหกสี่นะครับงวดนี้นะครับลาวพัฒนานะครับ ว่าสิเข้าบอนะครับงวดนี้จับคู่มาแล้วนะครับเน้นๆนะครับเน้นๆบนล่างนะครับผม สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้นะครับเนาะ เน้นๆบนล่างนะครับผม มาชมกันเลยครับผม ว่ามีตัวใดเนี่ยนะครับจับคู่ออกมาแล้วนะครับเนาะ ก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาด กับคลิปใหม่ๆนะครับ มาชมกันเลยครับผม ลาวพัฒนาประจำวันที่สามนะครับ เดือนธันวาคมนะครับหกสี่นะครับมาชมกันเลยครับก่อนจะชมคลิปก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ มาชมกันเลยครับจับคู่ออกมาแล้วจะได้ตัวใดนะครับผม เด่นนะครับเด่นหนึ่งนะครับเนาะเด่นหนึ่งนะครับ เด่นสี่นะครับผม เด่นหนึ่งเด่นสี่นะครับ วิ่งหานะครับวิ่งหาวิ่งเก้านะครับผม วิ่งห้าวิ่งเก้านะครับผมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ใครที่ชอบก็กดไลค์นะครับ ถล่มไลค์มานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปนะครับ <coughs> จับคู่ออกมาก็ได้ศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งสี่เน้นหนึ่งสี่นะครับเน้นๆนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับเน้นๆนะครับ หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งเก้านะครับหรือผู้ใดมักตัวใดกะ จัดไปเลยนะครับเนาะจังเลขที่แอดมิน เน้นมานี่เนาะครับเนาะบ่มักกะ จัดเลยครับผม จัดตัวอื่นก็ได้ครับผม มีสี่หานะครับสี่หาก็เน้นๆนะครับผม สี่หกนะครับสี่หกก็เน้นๆนะครับสี่แปดนะครับผม สี่เก้านะครับสี่เก้าเน้นๆนะครับสี่เก้าเน้นๆนะครับ แล้วก็มีเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งนะครับเก้าสี่นะครับ เก้าห้าก็เน้นๆนะครับเก้าแปดนะครับ เก้าแปดนะครับ นี่นะครับ ก็คือเลขที่เน้นๆนะครับ เน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ สี่ห้านะครับสี่เก้านะครับเก้าห้านะครับผม เน้นๆนะครับผม หรือใครที่ชอบตัวอื่นก็ แล้วแต่ชอบนะครับผม ชอบก็จัดเลยครับผม เลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลก็สิมีหนึ่งหนึ่งสี่สี่นะครับ ห้าห้านะครับ ห้าห้าเก้าเก้านะครับ เน้นหนึ่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม นะครับ วันที่ ลาวพัฒนาวันที่สามธันวาคมหกสี่นะครับผม เด่นหนึ่งแล้วก็เด่นสี่นะครับผม วิ่งห้าวิ่งเก้านะครับผม นี่ครับ มีเน้นๆก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ห้านะครับเก้าห้านะครับ แล้วก็เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะครับผม สำหรับทุกท่าน <coughs> ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ ทางช่องด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่าน เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ